สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีมังกร แม่ธาตุดิน กับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเกตย้ายค่ะ ตามติดมาด้วย วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์มหาจักรย้ายค่ะ มาทำความรู้จักความหมายของอาทิตย์มหาจักรอยู่ในเรือนจันทร์นะคะ พันธุของโลกค่ะ โลกกลมๆใบนี้ค่ะ อาทิตย์มหาจักรในเรือนจันทร์ก็ จันทร์มหาจักรใหญ่มหึมาเลยเฉลียวฉลาดมากค่ะ ผาดโผนหัวดีเรียนเก่ง มีความรู้รอบตัว ราศีต้นธาตุน้ำ มีดาวจันทร์ เป็นเจ้าเรือน โอกาสได้เป็นผู้นำ ในสถานะหนึ่งของสังคมค่ะ อ่อนโยนค่ะ รับฟังความคิดของคนอื่นได้ มีคนเป็นคนมีระเบียบ สามารถคิดคำนวณ สิ่งอื่นๆได้ดีค่ะ ความอ่อนโยนนิ่มนวล สามารถโน้มน้าวให้คนอื่น ฟังความคิดของตน มีอิทธิพลในตัวแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี ก็ระวัง อาทิตย์ในเรือนจันทร์ก็อารมณ์ที่อ่อนไหวทำให้จุดมุ่งมั่นเสียไปนะคะ ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ ก็มีโอกาส ปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาหรือ ผู้ที่อยู่ในการปกครองได้มีโอกาส ชีวิตสมปรารถนานะคะ อันนี้ก็ มารู้จักความหมายของดาวเกต ในเรือนจันทร์พันธุของโลกนะคะ ดาวเกตนะคะก็คือ ความหมาย ทายอายุยืนทายดาวเกตคือวิญญาณธาตุนะคะ อิทธิพลของดาวเกตในเรือน จันทร์ก็หวั่นไหว ใจอ่อนนะคะ ก็ระวัง ตกเป็น ขี้ปากของคนอื่นนะคะ ไปไหนก็มีเสน่ห์มีคนชอบ ปรารถนาขอความสนิทสนมด้วยขอความช่วยเหลือแต่ไม่ปฏิเสธค่ะ เกณฑ์ในพันธุของโลกนะคะ ชอบบ้านที่อยู่อาศัยรถ ถ้ามีบ้านก็ชอบตกแต่งบ้านให้สวยงาม ถ้ามีรถ แม้จะเป็นรถมือสอง ก็มีโอกาส ตกแต่งให้สวยงามค่ะเกณฑ์ในเรือน จันทร์นะคะ มาดู ที่มังกรค่ะ มังกรนะคะ อาทิตย์มหาจักรกับดาวเกตในเรือนปัตตนิเล็งที่ลัคนา นะมังกรอ่านไปแล้วนะอืม งั้นก็เราไปต่อที่ กุมภ์นะคะ กุมค่ะ อาทิตย์เกตอยู่ในเรือนอรินะคะปัญหาการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การแก้ไขอุปสรรคเป็นยาชูกำลังนะคะอริคือการเจ็บป่วยไข้ด้วยสิ่งที่จะได้มานะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พบกับดาวเกียรติ สิบสี่ กรกฎาคมอาทิตย์ก็คือ การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่าย ตนเองค่ะก็เกี่ยวข้องกับการงานการสังคมอาชีพค่ะ อังคารศุกร์ดาวคู่มิตรอยู่ในเรือน ปัตตนิ ดาวคิดปัตตนิ ดาวอาทิตย์ปัตตนิ ก็ไปอยู่ในเรือนอริ ดาวเจ้าเรือนอริเมื่อมาอยู่ในเรือนจันทร์นะคะก็ทำให้ได้ลาภค่ะ การเงินลาภผลสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นแล้วค่ะ ดาวพุธวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพุธปตะพุธมรณะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงหายเจ็บป่วยไข้แล้วค่ะ พุธมรณะพุธปุตตะได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงจบสิ้นสิ่งเก่าได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ พุธราชาโชคอยู่ในเรือนจันทร์นะคะ อยู่ในเรือนอาทิตย์ค่ะ ทำให้ ตนเองได้พบ กับ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การ ต่อสู้แข่งขันค่ะตนเอง มีประสบการณ์ที่เข้มแข็ง เกี่ยวกับการงานการสังคมการงานอาชีพค่ะได้ลาภการเงิน ตนเองนี่ก็มีโอกาส ดาวศุกร์สุภะดาวสุพันธุบ้านความมั่นคงในเรือน ปัตตนิหุ้นส่วนก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่สถานที่ใหม่ๆค่ะ อาทิตย์มหาจักรนะคะได้พบกับหุ้นส่วน ในแวดวงการงานการสังคมค่ะ มุฟออนไปข้างหน้าแข็งแรงดีค่ะทะยานมุ่งไปกระฉับกระเฉงค่ะ อันนี้ก็มีโอกาส การเดินทางนะคะดาวอังคารกรรมอาชีพงานรับราชการ งานทหารตำรวจนักปกครองงานการเดินทางไกลนะคะ อังคารกรรมะอังคารสัจจะนะตอนนี้เข้าเกี่ยวข้องก็มีการเงินลาภผล มีเกณฑ์ก็ มีโอกาสมีรถหรือมีบ้านเกิดการยกย้ายเปลี่ยนแปลงการ ทำงานนี้ได้พบการสนับสนุนค่ะ ไปสู่ เป้าหมายความสำเร็จ เกี่ยวข้องกับ บริวารคนอ่อนไหว งานนี้ มีโอกาสชนะด้วยการต่อสู้แข่งขันสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ งานนี้ก็ชาวกลุ่มนะคะ ดาวอังคารค่ะกรรมอาชีพตนเองค่ะเกี่ยวกับเพื่อน การเดินทางไกล การเดินทางติดต่อเจรจาได้ลาภการเงิน ได้มีส่วนแบ่งกับการ เป็นบริวารบริวารลูกจ้างรับราชการนี้มั่นคงนะคะ เลือดลมขยันกับหุ้นส่วน เกิดความมั่นคงมีโอกาสได้ชนะ การแข่งขันด้วยการมุ่งมั่น สุขภาพแข็งแรงค่ะ ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาได้มีเกณฑ์นะคะอาทิตย์มหาจักรเรือนอริ จะได้ลาภการเงินจากทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลหรืองาน ประจำโอกาส ได้มาก็ มีแรงกระตุ้นให้ตนเอง ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ค่ะอันนี้ก็ไปต่อที่ มีนนะคะ มีนค่ะมีนอาทิตย์มหาจักรอยู่เรือนปุตตะนะคะพบกับดาวเกต ตัวเองค่ะ การงานอาชีพ เกี่ยวข้องกับลาภผลประโยชน์ ลาภผลประโยชน์นั้น เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาแก้ไขอุปสรรคได้อันนี้ก็ได้ทำการงานอาชีพ การงานการสังคมงานทางไกลงานเดินทางนะคะ พบกับมิตรสหายเกิดความมั่นคงกับหุ้นส่วนหุ้นส่วนนั้นก็ สนับสนุนนะคะ ประสบความสำเร็จ ได้ดูแลรับผิดชอบสิ่งใหม่ๆนะคะ กับการงาน อาทิตย์มหาจักรยินเรือนปุตตะ ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันกับ บริวารการงานร่วมอาชีพกันผลประโยชน์ตอบแทนค่ะ มีนนะคะ ความมั่นคงผูกพันค่ะอันนี้ การติดต่อ การเจรจาการเดินทางไกลนะคะดาวพุธค่ะ พุธพันธุ พุธปัตตนิความมั่นคงผูกพันดาวพุธย้ายค่ะวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมพบกับ มิตรสหายนะคะร่วมการงาน หาการเงินอาชีพนะอยู่ในเรือนของ อรินะคะสิ่งที่จะได้มาค่ะเกี่ยวข้องกับการค้าต่างถิ่นนะคะ มีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ได้รับการสนับสนุนจาก บริวารค่ะชีวิตลงตัว ได้พบกับสายเปย์ งานนี้ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานทางไกลค่ะราหูวินาศทางไกลราหูอยู่ในเรือนการเงินค่ะได้การเงินจาก การที่มีความชำนาญนะ เชี่ยวชาญค่ะ สามารถทำได้หลายงานโอกาสได้ติดต่อเจรจาค้าขายกับหุ้นส่วน ราหูอยู่ในเรือนการเงิน การงานอาชีพมีการเงินได้หลายทางค่ะ ฉลองกับความสำเร็จ ที่ชำนาญนะคะ อันนี้ก็ ชีวิตหาการเงินลงตัว กับงานที่ เฉลียวฉลาดนะคะ มีการแลกเปลี่ยนกับอีกฝ่ายค่ะ ได้การเงินจาก ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ งาน ต่างประเทศค่ะงานออนไลน์งานติดต่อขายกับคนต่างถิ่นค่ะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กัน มีโอกาสได้ สนับสนุนให้เป็นหัวหน้างานค่ะอันนี้เราไปต่อที่ราศีเมษค่ะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะอาทิตย์มหาจักร สิบเจ็ดกรกฎาคมพบกับดาวเกตสิบสี่กรกฎาคม อาทิตย์มหาจักรดาวตัวแทนของปุตตะนะโครงการการลงทุนนะสำเร็จนะคะ อย่างมั่นคงเลยค่ะอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุมีดาวเกตกระตุ้นเป็นแรงเชียร์ให้พบความมั่นคงไปสู่ความสำเร็จนะคะ ได้ลาภการงานอาชีพลาภใหญ่ค่ะมาทับลัคนาตนเองก็ได้ พบกับโครงการใหม่ๆที่จะผลิดอกออกผลลงมือทำนะคะตนเองค่ะ เกิดการยกย้ายเปลี่ยนแปลง การติดต่อค้าขายทางไกลค่ะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีการเงินกับหุ้นส่วนมาร่วมสนับสนุนเกิดความมั่นคงค่ะ การงานการสังคม แก้ไขอุปสรรคปัญหาได้ก็ได้รับการสนับสนุน ร่วมกัน การงานอาชีพกับบริวารค่ะ มีการงานการสังคม ที่ได้มา จากการ สื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์เยอะค่ะ ราศีเมษค่ะอาทิตย์มหาจักรพบกับดาวเกตกระตุ้นให้เกิดความมั่นคง พันธุนะคะบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน ไปสู่ลาภผล กับการงานกับปัจจุบัน ที่มั่นคงค่ะ ราชินีถือไม้ เด็กถือเหรียญ The Strength ค่ะเข้มแข็งสำเร็จนะคะ ความสำเร็จนะคะได้บริหารการงานเองมีมีบริวารคนนไวกว่าแล้วก็ได้ร่วมลงทุนด้วยประสบการณ์โอกาสมาถึงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้เป็นคนมีเสน่ห์ ได้บริหารการงานนี้ด้วยตนเองนะคะ เราก็ไปต่อที่ ราศี พฤษภค่ะ ใช่ไหม ราศีพฤษภ พฤษภอาทิตย์มหาจักรดาวตัวแทนของพันธุบ้านความมั่นคงผูกผูกพันนะคะอาทิตย์มหาจักรสิบเจ็ดกรกฎาคมพบกับดาวเกตกระตุ้นวันที่สิบสี่กรกฎาคม อาทิตย์ความมั่นคง ผูกพันเนี่ยมาอยู่ในเรือนสัจจะการงานการสังคมนะคะก็ได้ พบกับ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะไปสู่การงานอาชีพได้ลาภผล ที่ตนเองต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แก้ไขปัญหาด้วยการเปลี่ยนแปลงค่ะทำในสิ่งเดิมๆไม่ได้ค่ะ สุขค่ะตนเองเลยค่ะพบกับดาวอังคารคู่มิตรและดาวพุธนะคะ ก็ได้ พบกับหุ้นส่วนนะทางไกลได้ร่วมเปลี่ยนแปลงหาลาภผลเกิดความมั่นคงของการงานอาชีพค่ะดาวพุธการเงินและ การลงทุน พุธราชาโชคในเรือนความมั่นคงหลักแหล่งที่อาศัยความผูกพันนี้ ก็ ทำให้มี โอกาส ได้รับ การสนับสนุนจากเพื่อนร่วมการงานอาชีพค่ะ พฤษภค่ะ การงานงานใหญ่นะคะ งานนี้ โครงการงานใหญ่ มีความมั่นคงไปยาวๆเลยค่ะ เพิ่มเติมความขยันไปอีก ก็จะได้พบกับ งานหนักเหน็ดเหนื่อยนะก็ต้องดูแล สุขภาพของตนเองด้วยนะดูแล สิ่งที่ตนเองมีนะขยัน คนอื่นเขาจะเป็นเช่นไร มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะ การเงินค่ะ พุธราชาโชคเกี่ยวข้องกับบริวาร เกี่ยวข้องกับ การงานการสังคม ดูของตนเองค่ะ โอกาส สำเร็จมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หาลาภผล มีการแข่งขันกันค่ะแต่แข่งกับตนเอง โอกาสได้รับความ สำเร็จจากความ หนักเหน็ดเหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยแล้ว ก็ไม่มั่นคง ขยันต่อไปผลตอบแทน จะทำให้หายเหนื่อยเลยนะคะอันนี้เราก็ไปต่อที่ มิถุน ราศีมิถุนอาทิตย์มหาจักรอยู่ในเรือนการเงินค่ะพบกับดาวเกตกระตุ้นให้ เพื่อนการงานการสังคมนำการเงินผลตอบแทนมาสู่ทำให้ชีวิตร่วม ลงทุนการค้าอาชีพนี้ได้ลาภใหญ่เลยค่ะ เพื่อนร่วมการงานการสังคม ลาภผล และการลงทุนร่วมกันตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิท มิตรสหายใกล้ชิดกันเหมือนญาติผูกพันติดต่อค้าขายแล้วมี การ แบ่งหุ้นปันส่วนกันนะคะ อาทิตย์มหาจักรในเรือนการเงินเงินก้อนโตเลยค่ะ เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ให้ของขวัญรางวัลกับชีวิตนะตนเองเลยค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารติดต่อเจรจาการค้ากันนะ มีไอเดียคิดสร้างสรรค์ลงมือทำกับเพื่อนร่วมอาชีพนะคะ มีความเข้มแข็งผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ กับ การเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเป็นการเริ่มต้น ที่ต่อยอด กับการที่จะมีการเงินใช้สบายมือค่ะ งานติดต่อขายทางไกล ประชาสัมพันธ์ให้มากเลยค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะราศีกรกฎ กรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะอาทิตย์มหาจักรทับลัคนาค่ะ พบกับดาวเกตกระตุ้นสิบเจ็ดกรกฎาคมอาทิตย์ทับลัคดาวเกตกระตุ้นสิบสี่กรกฎาคม เกตคือการเงินอ่า เกตคือกระตุ้นดาวอาทิตย์มหาจักรการเงินการเงินนี้ ได้มาจากการงานอาชีพการลงทุนร่วมกันกับบุตรหลานบริวาร ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จหุ้นส่วนนั้นก็ได้พบกับผู้มีความเข้มแข็งประสบการณ์นะคะ หารับผลร่วมกันกับการเงิน งานนี้ก็ได้พบปะ กับคนต่างถิ่นที่นะคะ พุทธราชาโชคยี่สิบสามกรกฎาคม ก็จะทำให้ได้มีการเงิน ก้อนใหญ่แล้วค่ะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะเพื่อนๆชาวกรกฎ อาทิตย์มหาจักร ทับลัคนาการเงินผลตอบแทนกับการงานร่วมกันกับหุ้นส่วน ได้ลาภก้อนโต งานทางไกลงานสื่อออนไลน์นะเราเกียรติกระตุ้นให้ได้ลาภผลการเงิน เป็นผู้มีประสบการณ์ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ด้วยความมุ่งมั่น ขยันในการงานค่ะความขยันหมั่นเพียรมีงานเข้ามาอีกเยอะ งานทางไกลงานติดต่อ Import Export ทางไกลงานร่วมกันกับหุ้นส่วนคู่ค้า ด้วยความขยันผลตอบแทน ก็ข่าวทางไกลแม้อาจจะล่า